อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย
ครับผมครับสวัสดีครับผม KUNMAN GAME CHANNEL นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกมบอลเฮียเป้งแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเจอกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่าผมคิดว่าใน part นี้นะเดี๋ยวเราจะทำการขยายในส่วนของห้องต้อนรับโรงแรมของเรานะครับผมเอาแบบให้มันใหญ่ๆไปเลยแล้วก็จะจ้าง reception เพิ่มนะครับผมเนื่องจากว่าโอ้ช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากๆครับผม reception ทำงานไม่ไหวแล้วนะประกอบกับตอนนี้รายได้โรงแรมของเราครับผมค่อนข้างที่จะโคตรเยอะเลยฮะก็โรงหนังของผมนี่ตอนนี้ครับผมก็ฉายเรื่อยๆนะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นโรงหนังขนาดใหญ่เลยนะเนี่ยมีหนังฉายทั้งวันเลยนะเห็นไหมโอ้โหนี่ผู้แสดงมาแล้วโอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม เขามาทำอะไรกันเนี่ย เขามาแสดงหนังแล้วเขามายืนเฉยๆกันครับผม <laughs> โอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวใน part นี้ครับผมจะทำการขยายตึกเพิ่มเติมนะครับผมเอาแบบหลายๆชั้นไปเลยปึ๊บมาว่าแล้วก็จัดการไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะมีคนบอกว่าพี่ๆทำไมพี่ไม่ยอมทำในส่วนของห้องกล้องวงจรปิดครับผมนี่ผมทำแล้วนะแต่ว่าผมลืมอัดคลิปครับผมเมื่อ part ที่แล้วนี่ไงล่ะนี่พนักงานกล้องวงจรปิดเขาทำงานกันอยู่ตรงนี้นะอันนี้เขาทำการดูแลครับผมในส่วนของกล้องวงจรปิดนะ ไหนดูซิว่ากล้องวงจรปิดผมติดตั้งไว้ตรงไหนนี่ฮะตรงนี้ตัวหนึ่งเห็นไหมนี่เห็นไหมกล้องวงจรปิดนี่เห็นหรือเปล่านี่กลมๆแบบนี้เห็นไหมนี่แหละครับผมคือกล้องวงจรปิดนะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะผมที่ผมยังไม่ได้สร้างนะครับผมก็คือในส่วนของนี่โต๊ะพนันแบบเซียนตัดเซียนนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าโป๊กเกอร์อะไรพวกนี้นะครับผมแบ็คแจ็คอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำการสร้างใน part นี้ด้วยนะแต่ว่าก่อนอื่นเราจะทำการขยายโรงแรมแบบหลายๆชั้นก่อนเลยมาก่อนอื่นกดไปที่ชั้น3กันเลยฮะปั๊บเราจะออกแบบโรงแรมของเราเป็นยังไงดีฮะ ผมว่า เราจะเอาตรงนี้นะครับผม เป็นที่นั่งเล่นดีกว่าหรือว่าเราจะต่อขึ้นไปสูงๆเลย ที่จริงโรงแรมเราแบบไม่ต้องตายตัวก็ได้นะใช่ไหมไม่จำเป็นที่จะต้องตายตัวครับผม เพราะว่าถ้าหากเราสร้างแบบตายตัวนะครับผมมันจะเป็นตึกเหลี่ยมๆแบบเฮ้ยมันไม่น่าสนใจนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะนี่จืดอย่างนี้เลย ก็เว้นช่องไว้นิดนึงตรงนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ มาตรงนี้ฮะตรงนี้มาตรงนี้ ปึ๊บ โอ้มาอย่างนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านนี้ฮะ ปั๊บโอ้โห เป็นยังไงล่ะครับผมเริ่มมีความสวยงามนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนยังไม่พอครับผมชั้น4ชั้น4ครับผมขึ้นไปเลยชั้น4เอ๊ะเราสามารถที่จะทำค่อมตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับผม น่าเสียดายจริงๆที่จริงมันน่าจะค่อมได้นะถ้าค่อมได้แล้วก็มันจะเป็นโรงแรมแบบโคตรเท่ฮะมาตรงนี้ก็ขึ้นไปอีกปึ๊บอีกชั้นหนึ่งฮะวันนี้เราจะทำส่วนรับแขกแบบเยอะๆเลยอันนี้คืออะไรในระเบียงเหรอ โอเคไม่เป็นไรครับผมทำคะๆเป็นอย่างนั้นนะฮะมันเท่ดีนี่ตรงนี้ผมจะทำเป็นระเบียงฮะยื่นมานิดนึงปึ๊บขึ้นอีก นั่นแหละ อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วครับผม โอ้โหเอาชั้นที่5ขึ้นไปครับผมขึ้นไปอีกโอ้โหเฮ้ยตังค์จะพอหรือเปล่าวะงบประมาณโอ้ยใช้งบประมาณใส่จะหลายพันล้านครับผมงวดนี้ปึ๊บนี่ขึ้นไปขึ้นไป แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น นี่เอาระเบียงนิดนึงจึ๊บ อะไรประมาณนี้นะฮะ ได้ไหมโอเคครับผมเยี่ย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 ม เป็นตึกแบบสวยงามเลยนะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย ชั้นไหนชั้น6ครับผม จัดขึ้นไปชั้น6แล้วทำเป็นแบบตึกสูงๆเลยดิตรงนี้เราจะต่อแบบสูงๆไปเลยปึ๊บนั่นแหละฮะ เฮ้ยไม่รู้ว่าเงินจะพอหรือเปล่านะแต่ว่าอยากสร้างครับผม ปึ๊บนั่นแหละฮะจืดนี่มาฮะมา โชว์ขึ้นมาแบบนี้อันนี้เราก็จะทำเป็นอย่างนี้ชั้น7ชั้น7ไปเลยครับผม นี่ปึ๊บ อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นรูปร่างครับผมเริ่มมี step มี step นะฮะ ปึ๊บนี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย ชั้น8รู้สึกว่าจะสูงสุดได้ประมาณ8ชั้นนะครับผม ชั้น8นี่เราจะทำยังไงดีฮะเอาชั้น8ทำไม่ได้เว้ยมันสุดแค่นี้โอ้ยน่าเสียดายจริงครับผมได้แค่8ชั้นเท่านั้นนะ ให้ตายเถอะไหนดูซิโรงแรมมันเป็นไงเฮ้ยตึกมันก็เริ่มแบบ เริ่มสวยงามนะเริ่มสวยงามนะครับผม แหลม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 นี่การดีไซน์ตึกแล้วครับผมมาเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของห้องพักต่างๆดีกว่าโอ้โหเรียกได้ว่าทำกันหลายซับหลายซ้อนมากนะฮะปั๊บ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นบันไดดีกว่านี่เดี๋ยวหาบันไดก่อนนะครับผมเอาบันไดแบบไหนดีเอาแบบเอาลิฟต์เลยดีไหมโอ้โหลิฟต์แม่งอย่างหรูเลยเนี่ย เฮ้ยมันจะหรูเกินไปหรือเปล่าครับผมถ้าเป็นลิฟต์แบบนี้ไม่เอาดีกว่าเอาเป็นบันไดแบบธรรมดาครับผมเอาบันไดแบบธรรมดาอย่างนี้แล้วก็อีกชั้นหนึ่งปุ๊บ นี่วางไว้ก่อนปั๊บอีกชั้นหนึ่งครับผม อะไรแบบนี้มันจะได้แบบเป็น step step ไปนะฮะ ปึ๊บ ตรงนี้ด้วยโชว์ ชั้น6นั่นแหละฮะ ปั๊บ ชั้น7ชั้น7ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันจะมีในส่วนของไอ้นี่ด้วยนะเป็นลิฟต์ครับผมเดี๋ยวก่อนนะนี่คือลิฟต์นี่ไงลิฟต์ว้าวนี่แหละครับผมเราจะวางตรงไหนดีสำหรับลิฟต์ เอาวางไว้ตรงล็อบบี้ดีกว่าล็อบบี้ชั้นล่างสุดครับผมอยู่ตรงไหน นี่ลบตรงนี้ออกเลยครับผมปั๊บปึ๊บลบออกก่อนแล้วก็ลิฟต์วางนั่นแหละมีลิฟต์แล้ว โอ้โหอย่างเท่อ่ะ ก่อกำแพงครับผมชวับ นั่นเลยโอ้โหทำไมมันดูมั่วตัวขนาดนี้เนี่ยอันนี้ต้องเอาออกอันนี้ต้องย้ายครับผมต้องย้ายกด move มา เอาวางไว้ตรงกลางดีกว่าอะไรแบบนี้ฮะเพราะว่าส่วนนี้จะเป็นลิฟต์นะฮะไหนดูชั้นล่าง ปึ๊บ ตรงนี้เหรอ มันจะไปบรรจบกันตรงไหนวะปึ๊บ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ทุบทุบมันต้องแบบไอ้นี่กันว่ะ อันนี้ต้องลบออกเลยเนี่ยหรือไม่ก็ move ไว้ตรงกลางดีกว่า นี่ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินมาปั๊บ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  อะไรประมาณนี้นะฮะ มันเชื่อมโยงกันไหมฮะ น่าจะเชื่อมโยงกันนะครับผม อ๋อ นี่ไงมันขึ้นลงได้ นี่ไงมีคนมาใช้บริการแล้วนะครับผม อ๋อ มันมีแบบ staff only ด้วยนะ เป็นลิฟต์ของพนักงานแต่ไม่เป็นไรครับผม เราให้ทุกคนใช้ครับผม เฮ้ย นี่ทุกคนสามารถใช้ลิฟต์ชนิดนี้ได้นะ ปึ๊บ แล้วข้างบนตรงนี้ ตรงกับตรงไหน อ่ะ เราเล็งไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะวางลิฟต์ไว้ นี่ลิฟต์ใช้งานได้เลย เรากดข้างบนครับ เดี๋ยวนะ ล็อกนี้ปุ๊บ น่าจะอยู่ตรงนี้ฮะ โอ้ยยากกว่านี้ในการวางลิฟต์ อันนี้ตรงแล้ว โอเค อันนี้ตรงแล้วนะฮะ ดูสิครับผม ทั้งโรงแรมมีลิฟต์อยู่แค่ตัวเดียว อันนี้ไม่ตรง กด move ก่อน ถอยหลังไปนิดนึง ไม่ได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อ นี่มันเอียงมาทางด้านนี้ว่ะเฮ้ย อันนี้ก็ไม่ตรง อันนี้ตรงแล้ว โอเค ชั้น7ชั้น7ชั้น7นี่ลิฟต์มันไปโผล่ฝั่งนี้ว่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้ได้ว่ะเฮ้ย ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ครับผม เยี่ยมไปเลย มาเดี๋ยวเรามาแบ่งห้องดีกว่าครับผม โอ้โห ขั้นตอนนี้แหละครับผม เป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาโคตรจะยาวนาน เฮ้ย ใช้เวลาเยอะมาก อ่ะ มา ตรงนี้เรากั้นเป็นราวบันไดกันเลยครับผม กันคนตกนะ นี่ ตรงนี้ไม่ต้องกั้น ตรงนี้กั้นได้ ปั๊บ นี่ต้องมีราวบันไดแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวคนตกชเดะ โอเคครับผม ขั้นตอนนี้ผมขอไปทำนอกรอบก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างที่เยอะมากๆเลยนะ เฮ้ย อ่ะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นระเบียงทางเดินนะ เว้นไว้สักประมาณ 2 ช่องแล้วกัน อะไรประมาณนี้ ตอนนี้กำหนดโซนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปก็ ทำกำแพง นี่ห้องน้ำครับผม โอ้โห ปึ๊บ งานช้าง งานใหญ่ ยาวๆเลยครับผม โครงการนี้ เอ้ย ปึ๊บ ตรงนี้ต้องมาตรงนี้ ปึ๊บ นั่นแหละครับ โชว์ ไหนดูซิห้องน้ำครบแล้วหรือยัง โอเคครับผม ห้องน้ำครบนะ ปึ๊บ นะ แล้วก็ติดตั้งเป็นประตูแบบ private นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ป๊าบ ตรงนี้ก็อีกทางหนึ่ง ป๊าบ ตรงนี้ก็ อันหนึ่ง อันหนึ่งครับผม แล้วก็ตรงนี้ประตูหนึ่ง ประตูหนึ่งครับผม แล้วก็ตรงนี้ โชะ อันนี้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็ตรงนี้ ปั๊บ นี่ แล้วก็ตรงด้านนี้ด้วยนะ ด้านนี้ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาทำระเบียงตรงนี้ดีกว่า ปั๊บ ปั๊บ ไหน กั้นก่อน นี่ อันนี้ห้องใครห้องมันนะครับผม แล้วก็วาง เป็นประตู ประตูขนาดเล็กแบบนี้ โชว์ อันนี้ก็ของอันนี้ ปั๊บ อันนี้ก็ของห้องนี้ โชว์ อันนี้ก็ของห้องนี้ฮะ นั่นแหละ โอ้โห ระเบียงอย่างใหญ่ฮะ ห้องตรงนี้ระเบียงอย่างใหญ่ มาวางเป็นที่กั้นนะครับผม ปึ๊บ อย่างนี้ โชว์ นั่นแหละ ที่กั้นนี้ต้องกั้นคอกตรงนี้ด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่แบ่งห้องกันนะครับผมอะไรประมาณนี้โอเคแค่นี้พอครับผม ตรงนี้ก็เป็นระเบียง อ๋อนี่เป็นระเบียงรวมครับผมต้องทำประตูตรงนี้ต้องทำเป็นประตูฮะ โอเคเป็นประตูบานใหญ่ๆนะ อย่างนี้ นี่เอาไว้ออกมาเดินตรงนี้ได้ โอเค ว้า เป็นไงล่ะ โคตรจะแหลม ตรงนี้ทำเป็นหน้าต่างดีกว่าทำเป็นหน้าต่างครับผมนี่ 2-3 บาน นะ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างบานหนึ่งเอ๊ะตรงนี้ไม่จำตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะ อย่างนี้ครับผม ปั๊บปั๊บ มา โชเชโช ตรงนี้ก็มีหน้าต่างโชเช อย่างนี้อย่างนี้ปั๊บปั๊บ โชโช โชโช โอ้นี่ครับผมห้องฝั่งนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำหนดราคานะฮะอันนี้เท่าไหร่อันนี้80 บาทเอาเป็น250แล้วกันเอา30แล้วกันครับผมไม่ต้องไปซีเรียสมัน นี่ปุ๊บ อันนี้ปุ๊บกำหนดราคา210อันนี้เอาสัก120แล้วกันพวกนี้120แล้วกันมากำหนดราคา170แม้แต่ละห้องนี่ราคาไม่เคยเท่ากันเลยนะครับผม190เอาเดเอ้ยใครโชคดีได้พักห้องไหนก็โชคดีไปนะฮะ160ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาปูพื้นกันดีกว่า ต้องเป็นพรมสีแดงเหมือนเดิมนะฮะ พรมสีแดงเหมือนเดิม ปั๊บนี่เพื่อความหรูหรา แล้วก็พื้นเอาชั้นบนแบบพื้นแบบไหนดีกดอันนี้เอาดีกว่า พื้นไม้เหรอ อย่างนี้เหรอ ไม่สวยนะ เฮ้ยอย่างนี้สวยนะ ผมชอบนะครับแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า โอเคอย่างนี้ เยี่ยมสีชมพูโอ้โหตัดกับพรมสีแดงครับผมใครออกแบบเป็นสุดยอดเลยแล้วด้านในสีอะไรด้านในเป็นสีเหลืองดีกว่าอันแน่ โอ้สีเหลืองแบบหม่นๆอย่างนี้เว้ยโอ้โหนี่มันเป็นแบบห้องพักสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบอยู่แถบทะเลหมู่เกาะอะไรประมาณนี้นะฮะดูไปดูมานี่อยากจะหลุดมาจากเกม GTA Vice City อะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> โอเคห้องน้ำสีอะไรดีวะ เอาสีแบบสีฟ้าแล้วกันนะสีฟ้าอ่อนเว้ยสีเขียวอ่อนก็ได้นะ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับนี่ ปึ๊บ โอเค ปั๊บ ปั๊บปั๊บโอ้โหเฮ้ยเงินเหลือแค่ไม่กี่บาทเองนะเนี่ยทุ่มทุนไปเยอะครับผมงวดนี้ เดี๋ยวตึกฝั่งนู้นยังสร้างไม่เสร็จเลยผมต้องค่อยๆทำว่ะเฮ้ยสงสัยใน part นี้ตึกเรายังสร้างไม่เสร็จแน่ๆฮะต้องค่อยเป็นค่อยๆไปครับผมท่านผู้ชม ห้องพักเป็นไงห้องพักก็โอเคนะฮะ ผมว่าเราจะต้องมี reception เพิ่มครับผม reception เอาโซนไหนดีวะ Reception เอาโซนนี้ด้วยดีกว่าโซนโรงหนังด้วยดีกว่านี่ตรงนี้โอ้โหเป็นโถงใหญ่ตรงนี้เป็นส่วนของโซนโรงหนังชั้น2นะครับผมนี่ตรงนี้เป็นโต๊ะ reception อีกดีกว่า ไหนดูซิปุ๊บปุ๊บ reception นี่ครับผม มาเลยฮะ นี่ตรงนี้1โต๊ะ ป้าบ ป้าบ เช็คอินเช็คอินโอ้ นั่นแหละครับ มาเลยมาเลย มาแล้วครับผมโอ้โหกองทัพ reception ของผมมาแล้วนี่ เร็ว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 เช็คอินเช็คอินครับผม ใคร นี่ มาละมาละลูกค้ามาแล้วครับผม เฮ้ยขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เว้ยขึ้นลิฟต์ไหนไปดูเด้ชั้นบนเป็นไงบ้าง เอ้ยตรงนี้ขึ้นไม่ได้นี่หว่ายังตันอยู่ตรงนี้ยังตันอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องทำประตูเว้ยเพื่อความสะดวกสบายนะฮะ นี่ประตูแบบนี้จึ๊บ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  นั่นแหละ โอเค นั่นแหละครับผม มีคนมายัง นี่ละเริ่มมาแล้วครับผมคนเริ่มทยอยขึ้นมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมไหนดูชั้นต่อไปซิเอาชั้นต่อไปสร้างไม่เสร็จดีกว่าลืมไปกั้นห้องครับผมโอเคใกล้จะเสร็จแล้ว นี่โชว์แล้วก็ตรงนี้ด้วย ปั๊บ ปั๊บแล้วก็วางเป็นประตูเฮ้ยตังค์จะพอปะวะเหลือแค่ 6,000 เองเฮ้ยบ้าเอ้ยตังค์จะหมดอีกแล้ว ไม่นะจะไปกู้ธนาคารเป็นขาดเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้วางไม่ได้เหรองั้นวางตรงนี้แล้วกันโชว์นั่นแหละ นั่นแหละครับประตูห้องน้ำเฮ้ยทนอีกนิดนึงนะ เพิ่งหมดแล้วตังค์หมดก็ต้องกู้ธนาคารอีกแล้วครับผมขอกู้หน่อยโอ้โห นี่ครับผมขอกู้หน่อยปั๊บกู้มา ตังค์หมดครับผม <laughs> เฮ้ยทำไงได้ตังค์หมดโอเค เรียบร้อยครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะห้องนี้ ทำไมมันยังขายไม่ได้ครับผมมันขึ้นเป็นตัวแดงอยู่เลยนะ อ๋อนี่ไงมันมีตรงนี้เลยเข้ามานิดนึง ได้ละ ได้ยังน่าจะได้นะ ยังขายไม่ได้เหรอ โอเคได้แล้วครับผมเรียบร้อย ไป นี่ฝั่งนี้ขายได้แล้วครับผมห้อง เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาเดี๋ยวไปดู reception ด้านล่างเด้ ลูกค้าเป็นไงบ้าง ทำไมเงียบเหงาจังวันนี้ อ๋อมันเป็นเวลากลางคืนเว้ย เฮ้ยมันก็ไม่กลางคืนแล้วนะเนี่ยมัน9 นาฬิกาแล้วนะ โอเคต้องกดเร่งความเร็วครับผมเปิ๊บนี่จะได้เห็นนะครับว่ามาเยอะขนาดไหน นั่นแหละนั่นแหละหุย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 โอ้ เยอะเกิน ไหน ดูการต้อนรับตรงนี้สิ ตรงนี้ก็ reception หลายคนอยู่นะ เฮ้ยยังเยอะ ปั๊บ นี่เต็มไปหมดเลยโอ้ นี่โอ้โหเฮ้ย จับจองห้องพักกันใหญ่จับจองห้องพักกันใหญ่ ดูสิครับผม เพียบ มา ประดับด้วยผนังทองคำเลยมั้ยโอ้โหทองคำอีกแล้วเหรอเอะอะก็จะทองคำอย่างเดียวเลยนะครับผม นี่ปึ๊บทองคำสีเหลืองเว้ย โอ้มันหรูเกินไปว่ะหรูเกินไป ผนังทองคำครับ ไม่เอาไม่เอา เอาแบบอื่นดีกว่าแบบนี้ดีปะ อันนี้ก็สวยดีโอเคครับผม โอ้โห หรูหราปาจิงโกะมากตรงนี้ก็ต้องทำเป็นสีแดงเว้ย เป็นสีแดง ไงล่ะหุ้ยลืมครับผม ลืมทำราวตรงนี้ให้กลายเป็นทองคำนะฮะ นี่ปุ๊บราวทองคำมาเลยฮะ สีเหลืองเหลืองมาแป๊บแป๊บอย่างงี้ จัดมาชวาบนั่นแหละฮะ ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วเฮ้ยประดับประดาด้วยไฟครับผมไฟแบบนี้ดีกว่า อย่างนี้สวยกว่าโอ้โหโอเค งบประมาณพอป่ะวะเนี่ย นี่40,000เดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยวกู้ใหม่เดี๋ยวเจ๊งเดี๋ยวกู้ใหม่อุ้ยนี่ติดสูงไปไม่โอเคไม่โอเคฮะ นี่ นี่ตรงนี้มาปั๊บ ปั๊บ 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 โอ้โห โชะโชะ โชะ มาเรามาจัดกันดีกว่าครับผมไหนดูซิผมว่าต้องมีกู้ครับผม กู้มาครับผมอีก 50,000 ครับผม มา ยัดโต๊ะพนันลงไปฮะ เอาแบบทุกรูปแบบไหนมีอะไรบ้าง เฮ้ยเราต้องมีที่แลกเงินด้วยเด็ใช่ไหมต้องมีที่แลกเงินด้วย เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ดีกว่านี่ก่อนจะขึ้นไปต้องแลกเงินตรงนี้ก่อนดีไหม ว่าจะแลกข้างบน มาใช่ไหมพอขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ เอาโต๊ะแลกเงินอยู่มุมนี้ดีกว่าที่แลกเงินต้องอยู่มุมนี้เว้ย ผมหาที่แลกเงินกันนี่ที่แลกเงินต้องสัก2อันนะฮะถึงจะเอาอยู่ เชอะได้ไหม นี่โอ้โห โอ้โหทุ่มทุนสร้าง บอกไว้เลยฮะ3อัน เยอะไปปะวะ <laughs> ไม่มั่นใจว่าเยอะไปหรือเปล่านะแล้วก็เอา ATM อีก1อันครับผมเผื่อว่าใครเจ๊งนะฮะจะได้มากดตังค์ตรงนี้ได้นะครับผมนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเงินใช้หนี้นะครับผมนี่มีตู้ ATM ให้พร้อมนะฮะโคตรแจ่มเลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะนี่เอ้ยผมว่าโต๊ะสีม่วงนะครับผมคนเล่นเยอะที่สุดนะ 10,000 จัดมา นี่ตรงนี้เลยลานตรงนี้เลย ลานเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ฮะ ปึ๊บ มาเราจะคะกันนะปึ๊บนี่ โชว์ โชว์ เอาทุกโต๊ะ อันนี้โต๊ะนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นอ่ะผมสังเกตนะวางมุมนี้แล้วกัน นี่เฮ้ยอันนี้ไว้ด้านบนดีกว่าเฮ้ยเอาตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปุ๊บ จัดไปฮะ นี่แหละฮะ โอ้โห แล้วก็มีโต๊ะ มีเก้าอี้เอาแบบเก้าอี้แบบไหนดีครับผมนี่โอเค อันนี้ไว้พักทำใจนะฮะ โต๊ะตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหข้างบน ยังไงล่ะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ โชว์ โชว์โชว์ โชว์พอแค่นี้ก่อนครับผมชั้นนี้ ก่อนที่มันจะเจ๊งไปมากกว่านี้นะครับผมโอ้โหกดเพย์เลยครับผมมากด save ไปก่อนครับผมผมเกรงว่าน่าจะเจ๊งนะฮะงานนี้ <laughs> โอเค เขาใช้ไปเยอะมากเลยนะไม่รู้จะถอนทุนคืนได้หรือเปล่านะแต่ผมมั่นใจว่ามันต้องทำได้ครับผม ปึ๊บ มาตอนนี้เรากดเร่งความเร็วไหนดูดิจะมีลูกค้าขึ้นมาหรือเปล่า ปึ๊บ นี่โอ้โหนี่คือด้านหลังร้านแล้วใช่ไหมเฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วคนเริ่มมาแล้วฮะ เริ่มทยอยมาแล้ว โอ้โหแค่นี่มันบ่อนลอยฟ้าดีกว่า นี่ มาแล้วมาแล้ว เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาโอ้โหเงินพุ่งเงินพุ่งเงินพุ่งครับผมดูสิ เงินพุ่งแบบไม่หยุดหย่อน โอ้ บ่อนบ่อนบ่อนอ๋อฉันอยากจะเล่นไพ่ฉันจะเล่นไพ่เหลือเกินโอ้โหให้ตายครับผมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผม <laughs> โอเคนี่ที่ผมเล่นเกมนี้นะครับผมไม่ได้ส่งเสริมการพนันนะครับผมเฮ้ยผมอยากให้ทุกคนเห็นว่านะครับผมนักธุรกิจนะครับผมเขาสามารถที่จะหาลู่ทางนะครับผมที่จะดึงเงินจากกระเป๋าเราได้ทุกเมื่อเลยนะโอ้ไม่ว่าจะเป็น entertainment ต่างๆนะครับผมเด็กโอ้โหเอามาหลอกล่อนะครับผมให้คนแบบมาเสียพนันกันนะฮะเห็นไหมโอ้โหโอเคแล้วใครรวยแล้วครับผมก็เฮียเป้สิครับผมโอ้โหใครจะรวยครับผมต้องเฮียเป้คนเดียวเท่านั้น นี่เฮ้ยมาแล้วเฮียเป้จะเจ๊งอีกแล้วครับ <laughs> เฮ้ยเฮียเป้จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะเฮียเป้เฮียเป้ต้องสู้ๆนะเฮ้ยผมว่าเราอาจจะต้องมีเงินทุนสำรองว่ะเฮ้ยแต่ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ว่ะ ได้อยู่นะผมว่าน่าจะได้นะฮะโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหแค่บอลอย่างอลังการเลยว่ะเนี่ยสีทองราม